ทีมพิพัฒน์ไหนขออีกที
รุ่นทีมก็คือสิบเซียนนะครับแปดเอส
อ่าฮะ
เอส
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังวางอยู่ว่าจะให้เป็นแข่งวันศุกร์เนี่ย สี่ เอส วันที่สองเนี่ยสาม
สุกสี่ รวมเป็นเจ็ด
วันสุดท้ายเนี่ยอาจจะหนึ่ง แต่ผมยังไม่ได้บอกไปว่าจะแข่งยังไงผมขอคำนวณเรื่องรถแข่งก่อน
อ๋อ
แล้ว ผมคุยกับทางพี่เอ๋กับทางผู้จัดอาสาธิตนะครับว่า วันที่สิบเก้ากรกฎาคมเราจะปิดรับสมัครโดยที่หน้างานเราอาจจะไม่ได้รับเพิ่มเลย
พอแค่นี้ก็ตอนนี้กี่ทีมแล้วพี่
สามสิบสามทีมครับ
รวมคูณแล้วเป็น
เก้าสิบเก้าคันครับ แล้ว
มันก็
ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะจัดยังไงนะตอนนี้เพราะรถมันเยอะมากปีนี้ต้องบอกว่าที่บ่อพลอยนะครับน้ำเต็มทุกบ่อพี่ฉุย
โอ้โห
ไม่ได้แล้งเหมือนต้นปี
ตอนนี้
ถูกต้องครับ
พี่พี่บาสรู้ไหม
ครับ
หลังไมค์ก็คิดว่าตลาดลมแน่ๆงานนี้เพราะรถมันเยอะ
ไม่มีครับไม่มีทางครับไม่มี
เป็นไปไม่ได้เอาก็เอาแก้แก้ข่าวเลยแก้ข่าว
คุย คุยคุยกับทีมงานหมดแล้วปีนี้เราเตรียมไปแล้วกรรมการคือยังไงดึกแน่นอนครับ
ดึกแน่นอน
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแน่นอน
ไปว่ารีสอร์ทไม่จำเป็นแล้ว
คือถามว่ารีสอร์ทไม่จำเป็นไหมพี่ไปจองตอนนี้ก็ไม่มีแล้วมันเต็มหมดแล้วพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ใช่ผมไปมาอาทิตย์ที่แล้วไม่มีเลย
ผมประเภททีมสามสิบสามมีจากเวียงจันทร์ไปด้วยหนึ่ง
หนึ่งทีม
เขมรอาจจะหนึ่งหรือสอง
อ่าฮะ
นะครับดูไว้นะครับ
อ่า
ประเภททีมอย่าให้ลาวกับเขมรไปได้แชมป์นะอายนะคนไทยอายเลยนะผมบอกเลยนะอายเลยนะ
<laughs> อายก็นะ
แล้วครั้งที่เนี่ยที่ผมมาเนี่ยผมก็จะมีสิทธิพิเศษมาให้กับทางทีมลาว
เออ อ๋อ
คืออย่างนี้ครับ ถ้าเป็นประเภทบุคคลเนี่ยเรามีมาให้ทั้งหมดคือรวมทั้งทีมด้วยเลยเนี่ยคือสิบโควต้าเขาเรียกว่าสิบสิทธิพิเศษ สิบคันจากลาวที่ไปแข่งเราผมฟรี
รวมทั้งโอเพ่นด้วยป่ะ
ผมฟรีค่าสมัครเลย
นับเป็นคัน
นับเป็นคันแต่ประเภททีมสามคันนับเป็นหนึ่ง
อ้าวโหเป็นไงพี่เพชร
เอ่อฟังผมนะครับผมคนหนึ่งแล้วที่
ฟรีแล้วเนี่ย นี่พี่เพชร นับหนึ่งแล้วโอเพ่นแล้ว
หนึ่งในสี่ที่มา open
พี่ฉุย อาจผมเลย
ฮะ
สิทธิสิทธิสิทธิพิเศษที่นักแข่งลาวจะได้รับสิบคันเท่านั้นนะครับสิบคันเท่านั้น
ที่จะฟรี
ฟรีค่าสมัคร ประเภทบุคคล แปดพันห้าร้อย บาทฟรี
ไม่เสียตังค์เลย
พร้อมบัตรกำนัลที่พัก สองพัน บาทต่อหนึ่งคัน
นี่บัตรกำนันยังไม่รวมบัตรผู้ใหญ่บ้าน
แต่ พี่จะไปหาที่นอนที่ไหนเรื่องของพี่
อ๋อที่ที่ที่นอนไม่
ผมมีแค่บัตรกำนัลให้ไม่ได้ว่าบัตรกำนัลนี้ต้องนอนที่นี่
อ๋อ
ผมให้ไปเลยคันละ สองพัน บาทคุณจะไปนอนที่ไหนเรื่องของคุณ
ก็คือกลายเป็นค่าที่พัก
ใช่แต่สิทธิพิเศษประเภททีมจะแตกต่างกันโดยที่ว่าสามคันนับเป็นหนึ่ง
สามคันได้เป็นหนึ่ง
ฟรีค่าสมัครไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทฟรี
เท่ากับเท่ากับได้สามคัน
ถูกต้องแต่ผมไม่มีค่าที่พักให้ มีแค่ฟรีค่าสมัครอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
แล้วทั้งประเภทบุคคลประเภททีมรับของที่ระลึกจากทางผู้จัดด้วยเป็นเสื้อยืดกับเสื้อเชิ้ต
อ่าเสื้อยืด
ใช่ครับคนละสองคนละทั้งคนละสี่ตัว
อ๋อและรูปแบบสนามคร่าวๆเพราะว่าตอนนี้มันวัดไม่ได้
คร่าวๆครับผมมองว่าจะแบ่งเป็นกรุ๊ปครับ เอ บี
อ่า
นะครับแต่ผมจะต้องมีลายปล่อยเดี่ยว
มีปล่อยเดียวด้วย
ปล่อยเดี่ยวเนี่ยสามสิบสามทีมผมต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นลายอาจจะไม่มี winch แต่เป็นทักษะการขับขี่
แค่บางบางเอส
บาง S นะครับต้องพูดอย่างนี้
เอาส่วนใหญ่เปล่าเดี๋ยวถามว่าส่วนใหญ่เปล่า
ถามว่าถ้า ไม่ครับมันจะมีแค่ S หรือ สอง S เท่านั้นที่ปล่อยเดี่ยวอย่าลืมพี่ฉุยปล่อยเดี่ยวเนี่ยคือสามสิบสามทีม
อ่า ใช่
ถูกต้องไหมครับปล่อยเดี่ยวเนี่ยสมมุติผมให้ target time คันละสิบห้านาทีสามสิบสามทีล่อไปเท่าไหร่แล้วพี่ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
เกินกว่าหกชั่วโมงคุณได้ S เดียว
เออ
แล้ววันหนึ่งแข่ง สี่ S ยังไงไม่มีทางจบแน่นอนถูกต้องไหมครับ
มันก็ไม่ทัน
ไอ S ที่เป็น S ปล่อยเดี่ยวเนี่ยอาจจะไม่มี winch
อ๋อ
อาจจะเป็นขับขึ้นหน้าผาชูดขึ้นเนินหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใครได้ก็หลุดไป
ถูกต้องแต่ ไอ เอส ที่ปล่อยคู่เนี่ยบอกเลยว่าหนัก
หนักแน่
หนักแน่เพราะว่ามันปล่อยทีสมมติสามสิบสามคัน
ครับ
ข้างละเท่าไหร่ตกข้างละสิบเจ็ดกับสิบหก
อ่า
ผมสามารถ manage ให้ทันได้
อ่า
target time สิบห้านาที
และถามกรรมการอย่างเนี้ยคิด
กรรมการ
กรรมการ
มันก็ต้องรับให้ได้ครับแต่ตอนนี้ปัญหาคือบุคลากรทางกรรมการผม
บอกถ้าดึก ต้องรับให้ได้นะ นี่ไง
หนีกันหมดเลยครับ พอเห็น
นี่ไง
พอเห็นรถแข่งมันบอกว่าไงพี่กี่โมงอ่ะพี่ออนบอกกูต้องเตรียมมาม่าไหมต้องเตรียมปลากระป๋องไหมพี่แต่ตอนนี้ยอดโดยรวมของสิบเซียนเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคันอัพแล้วครับ
เออ ทุกรุ่น
ทุกรุ่นปีนี้ผมถือว่า
รวมแล้วนะ
ผมประสบความสำเร็จ
เออ
อยู่ที่การจัดการของผมแหละว่าผมจะจัดการกับมันยังไง
ให้ได้ในเวลา
พี่ฉุยพี่ฉุยคิดว่าไอ้รุ่นทีมเนี่ยสามสิบสามทีมใช่ไหม
ใช่
พี่ฉุยอย่าลืม Super Open ตอนนี้สิบเก้ายังไม่รวมมาเลยอีกสิบหกคันนะ
โอ้โหปีนี้
มาเลอีกสิบหกคันนะ
นี่คือรุ่น Super Open
ซูเปอร์ตอนนี้มีสิบเก้า
แล้วก็บวกมาเลยสิบเก้า
ถ้ารวมมาเลอีกสิบหก
สิบหก
พี่พี่อะไรเกินทีมไหมสามสิบห้าคันถ้ามาครบนะถ้ามาเลมาครบสิบหกคันนะ
เกินนี่ แล้วอันนี้ยังไม่รวมเที่ยวป่าโอเพนอีกเท่าไหร่ไม่รู้
เที่ยวป่าโอเพนตอนนี้ยี่สิบแปดแล้วสปปลาวไม่มีไฟ Super Open สปปลาวลงเที่ยวป่าโอเพนอย่างเดียวแล้วรู้ว่าทำไมเที่ยวป่าโอเพนปีนี้รถเยอะ
เพราะอะไรอ่ะ
สกุณาไป Super Open แล้วครับเรียบร้อยครับสกุณาไป
อ๋อ
Super Open เรียบร้อยแล้วครับทีนี้แหละมันเลยเยอะ
แกหนีไปแล้ว
แต่ตอนแรกผมคิดว่ารุ่นเที่ยวป่าโอเพนปีนี้น้อย
ผิดคาดอีกแล้ว
มันไปอยู่กับการ์ตูนกันเยอะผิดคาด
เออ อ่าฮะ
กลายเป็นว่าเที่ยวป่าแม่งกลับมาเยอะหมดเลย
ก็เจ้าภูมิก็กลับมาเล่นนี่เหรอ
ภูมิน่าจะลดไม่ทันพูดเลยไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน
ขับ ยู ที วี
อ๋อเอายูทีไปเล่น
ยู ที วี นี่ไง
อ๋อให้ป่าวันขนไปให้
ขับขับกับไกล่า
อ๋อรถไม่เสร็จ
ภูมิรถไม่เสร็จครับอะไรอะไรไม่พร้อม อะไรไม่พร้อมใช่อะไรไม่พร้อมครับเพราะว่าต้องบอกว่ารายการใหญ่ๆตอนนี้ลอยบานเลย
อะไรมาไม่ทัน เออ
คือปีนี้ต้องบอกเลยนะ จบจากสิบเซียน
อ่า
แนท
แนทกัญญา
แนทเสร็จไปปุ๊บเดี๋ยวจะมีงานของพี่สมศักดิ์มุริ ระยอง
โอ้โห
บุรีรัมย์ต้นปีงานใหญ่
งานใหญ่อีก
ข้างสนามช้างเลยงานใหญ่บุรีรัมย์สปปลาวหน้าไปงานบุรีรัมย์
โอ้โห เงินเขาเงินรางวัลเป็นแสนนะที่เนี้ย
อีกงานหนึ่งที่กำลังคุยกันอยู่คือสุราษฎร์ เอส โอ ดี Southern ทางใต้
อ่า
พี่คิดดูงานใหญ่รออยู่รถแข่งแม่งยังไม่เยอะยังไงพี่ ทุกอย่างเลยแน่นอน
และและแต่ละที่เงินรางวัลต้องสูงนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
บุรีรัมย์นี่เป็นแสนเนี่ย
บุรีรัมย์ไม่น่าไป บุรีรัมย์ไม่น่าไปมาก
เออ
บอกเลยว่าเขาทุ่มงบประมาณลงมาจัดสรรให้หมด
โอ้ท่านท่านเนจัดเองนี่มันต้องยิ่งใหญ่
ใช่ ใช่ครับผ่านโดยพี่แอ้และกอการยาง
เพราะเผลอศึกสามแผ่นดินนะเนี่ย
น่าจะครับพี่
ใช่ไหมมีมาเลมีไทยมีลาว
ใช่ จริงอะใจอะสิบเซียนอะผมอยากจะเชิญเวียดนามมา
เออ
เออแต่ทีนี้เวียดนามเห็นเขาว่าเขามีงานแข่งที่เวียดนามอยู่ด้วยเอ้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชิญมานะครับก็เลยกะว่าลาวเขมรแล้วก็มาเลเซีย
เออ เออ
เปิดชิมลางก่อน
เออ
และใจผมจริงๆคือต้องการจัดในรูปแบบที่เป็นอาเซียนนะพี่
international เลยทีนี้
คือคือถ้ามันทำได้นะ ถ้ามันทำได้อาจจะเป็นความฝันหรืออะไรก็ได้
เออ
แต่ถ้าผู้จัดแม่งมานั่งคุยกันนะพี่นะ ผมว่ามันจอยกันได้
เออ เออ
สนามหนึ่งไทย สนามสองลาว สนามสามมาเล
เออ เออ
สนามสี่ไปไหนอะเวียดนาม
ก็ว่ากันไปพม่าไงก็พม่าก็ดีนะยิงกันดี
ว่ากันไป เก็บคะแนนกันหมดถูกต้องมาแต่มันอีกอะพอมีการข้ามแดนมันก็จะมีปัญหาอย่างที่เราเคยเจอกันพี่ถูกต้องไหมพี่อยู่ที่ว่าใครเป็นผู้ดำเนินการในการจัดการมากกว่า
อ่าใช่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  เออเออโอ้
แค่นั้นเองครับ
เรื่องจัดคุยกับประธานอีทหัวโล้นๆ
โห
แต่ถ้าลาวเนี่ย
เลย
ผมเชื่อว่าจัดเป็นคือมาเลพี่ชิวจำได้ไหมสมัยก่อนเราจัดเป็นวัฒนธรรมคือไทยมาเล
เออ ใช่
แล้วทำไมไทยกับลาวเราจะไม่เป็นวัฒนธรรมไม่ได้ ถูกต้องไหมพี่อ่าแค่นั้นเอง
เออใช่
แต่ไทยมาเลมันจะเป็นวัฒนธรรมคือในรุ่นซูเปอร์
อ่า
แต่ผมมองว่าไทยกับลาวน่าจะเป็นรุ่นที่ body เต็ม
แล้วมันใกล้ด้วยเส้นทางก็ใกล้ง่ายสุดแล้ว
ถูกพี่เดินทางใกล้กินอยู่ก็ง่ายภาษาก็พูดคุยกันรู้เรื่องทุกอย่าง
รู้เรื่อง อ่า
และทำไมไม่จัด
เออ
อ้าวเดี๋ยวฝากไว้ผมต้องมาคุยกับผู้จัดที่นี่ให้ได้ครับพี่
ใช่ เอออ้าวนี่แหละ
และต้อง Hi-Winch ต้องมาเป็นสปอนเซอร์ผมด้วยนะ ขอบคุณมากพี่จุ๋ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> ครับสวัสดีครับโอ้โห